ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆคลิปนี้มาดู มาดูคู่โต๊ดเงินล้านนั่นเพื่อนนะมาดู เอ้ยไม่ใช่คู่ตรง คู่ตรงร้อย คู่ตรงร้อยสิบเพื่อนๆลืมไปลืมไปว่ามันไม่ใช่คู่โต๊ดเงินล้านมันคู่ตรง คู่ตรงร้อยสิบคู่ตรงร้อยสิบร้อยหน่วยของเราเข้านั้นเพื่อนนะ แล้วก็หลักสิบล่างของเราเข้า ตัวเดียวตรงๆงวดที่ผ่านมาเพื่อน <coughs> ที่ว่า ผมถ่าย หลักสิบล่างให้เพื่อนไปแล้วที่นี่ว่างวดสุดท้ายผมไม่ได้ให้ดูนะเพื่อน เข้าตัวเดียวตรงๆตัวเดียวตรงๆนั้นเพื่อนนะ อ่าเพื่อนใน กลุ่มในสมาชิกนี่ขอ สู้ต่อแล้วก็ขอแต้มร้อยขอแต้ม อะไรเนี่ย ขอร้อยสิบ ร้อยสิบร้อยหน่วยมางวดงวดใหม่นั้นเพื่อนนะ ถ้าก็ว่าหลักหน่วย หลักสิบล่างของเราเข้าตัวเดียวตรงๆนั้นเพื่อนนะเข้าตรงหลักงวดที่ผ่านมา เข้าตรงหลักเพราะว่า อยู่นี่สี่สูตร อยู่ตรงเลขแปดสีน้ำเงินนี่สี่สูตรแล้วที่นี่ผมเอาตรงนี้มาตัด มันได้เลขแปดตัวเดียว งวดก่อนนั้นผมก็ตัดแบบนี้นะเพื่อนนะเอาสี่สูตร เอาสี่สูตรเนี่ยสี่สูตรอยู่นี่สี่สูตรนั้นเพื่อนนะตรงเลขสามตัวเดียวเนี่ยสี่สูตรอยู่นี่ เสร็จแล้วนี่ผมก็เอา ครบล่างมาตัดมันได้ตัวเดียว อันนี้ก็สี่สูตรได้สองตัว เอาครบล่างครบล่างก็มีเลขหกอีกงวดงวดก่อนนู้นอ่ะ อ่า นี่ก็มีสมาชิกในกลุ่ม ก็ ขออีกนะเพื่อน อ่า ขออีกงวดต่อไปนี่ อ่ะคอยดูคอยติดตามนั้นเพื่อนนะ เข้าตรงหลักด้วยเม็ดเดียว งวดหน้าเดี๋ยวจะได้กี่เม็ดนั้นเพื่อนนะเอา ยกออก อ่ะมาดูร้อยสิบ คู่ตรงร้อยสิบนั้นเพื่อนนะ ร้อยสิบ ดูร้อยหน่วยก่อน ร้อยหน่วยงวดที่ผ่านมา ร้อยหน่วยงวดที่ผ่านมาเข้าตรง ร้อยหน่วยงวดที่ผ่านมาเอาหลักสิบใส่ เป็นร้อยหน่วย อันนี้คือคู่ตรงร้อยหน่วย ไปดูคู่ตรงร้อยสิบนั้นเพื่อนนะ ถ้ากับว่าถ้าเราหาไม่ได้ตรงหลักแบบนี้นั้นเพื่อนนะ ถ้าเรารู้ว่าหลักร้อยตัวนี้หลักหน่วยตัวนี้นี่เราเอาหลักสิบใส่ตัวเดียวเลย อ่ะคือตรงหลักนั้นเพื่อนนะคือตรงหลักเป็นคู่ตรงคู่ตรงตรงหลักทาง ไอ้นั่นแกตั้งชื่อมาบอกว่าเป็นคู่ตรง อ่ะอันนี้คือ ร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะร้อยหน่วย แล้วไปดู ร้อยสิบงวดที่ผ่านมา ร้อยสิบก็เข้านั้นเพื่อนนะ เลื่อนไปดูเลยร้อยสิบงวดที่ผ่านมาเราให้ตัวไหนไป ร้อยสิบเข้า เอาหลักหน่วยมาใส่เอาเลขสามมาใส่เมื่อกี้นี่ร้อยหน่วยอันนี้ร้อยสิบเข้าตรงหลักนั่นเพื่อนนะเราต้องไปคัด เราต้องไปคัดอีกทีนึงเอาสองสูตรเนี่ยไปคัดกันตัวไหนจะมาสิบมาหน่วยนั้นเพื่อนนะ อ่า เอาไปคัดตัวไหนจะมาสิบมาหน่วยอ่ายกออกกันเพื่อน ยกออกสู้ต่องวดต่อไปนะเพื่อนนะเราสู้ต่องวดต่อไปเอา คำเตือน คำเตือนก่อนจะนำไปใช้นั้นเพื่อนนะผมได้บอกไปยังเอาอีกรอบนึงก็ได้ถ้าผมจำไม่ได้ครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูงวดใหม่เลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวยกตรงนี้ออกไปเลย มันจะพอดีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยปรับใส่เพื่อน อ่ะดูนี่เลยดูหลักร้อยเลยเพื่อน ดูหลักร้อยกับแต้ม แต้มร้อยสิบไปเลยเพื่อนสูตรนี้ เข้าไม่ยาวเท่าไหร่นั้นเพื่อนนะ เข้าไม่ยาวเท่าไหร่เนี่ยเข้ามาเฉพาะสูตรสูตรเก่านั่นแหละแต่มันมันมันไม่เหมือนหลักร้อยหลักร้อยมันเดินมาตั้งสี่สิบ สี่สิบเก้างวดที่ผ่านมา สี่สิบเก้างวดที่ผ่านมาต่อไปจะเข้าไหม นี่คือหลักร้อยนั่นเพื่อนนะแล้วก็แต้มร้อย แต้มร้อยสิบ อ่าแล้วก็ผมเขียนให้เรียบร้อยแล้ว ร้อยสิบงวดใหม่ อันนี้คือหลักร้อย นี่คือหลักร้อยฝั่งนี้คือแต้มร้อยสิบ พอแต้มร้อยสิบนี่เข้ามาไม่ยาวหรอกเพื่อนเข้ามาแต่พอสูตรนี้ก็แต่ก็ตั้งแต่เป็นสูตรมาก็ยังไม่ผิด สามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้ายี่สิบอยู่ประมาณนี้แหละเพื่อนถ้านับเลยอีกงวดหนึ่งอยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบ ร้อยสิบนั้นเพื่อนนะร้อยสิบ อ่ะ มาดูงวดใหม่ มาดูงวดใหม่เลยเพื่อนผมเอาแต้มมาใส่ให้ แต้มสองสูตร ไม่ได้เขียน นี่ใส่เดี๋ยวขยับไปหน่อยเผื่อเขียน เผื่อเขียนเผื่อเขียนมันจะเขียนช่องว่างไม่ได้ เอานั้นเพื่อนนะ คู่ตรงร้อยสิบนั้นเพื่อนนะคู่ตรงร้อยสิบทางทุ่งสงจะตั้งชื่อมาคู่ตรง อันนี้แต้มศูนย์นั่นเพื่อนนะผมไม่ได้เขียนใส่มีแต่เขียนแต่แต้มร้อยหน่วยใส่ อันนี้หนึ่ง แต้มหนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม อันนี้ห้า อันนี้เจ็ด อันนี้แปด อันนี้เก้า ผมไม่ได้เขียนช่องหนึ่งแล้วเพื่อนนะ ผมเขียนเฉพาะตัวชนมีแต้มสอง แต้มสอง แต้มหนึ่ง ผมขาดแต้มศูนย์ไปมั้ง ใช่ไหม แต้มศูนย์ก็ชนนี่ เขียนแต้มผิด อืมอันนี้แต้มศูนย์ แต้มหนึ่งอันนี้แต้มสอง หนึ่งสอง สาม สี่เจ็ด แปดเก้า ศูนย์ช่องแรกช่องศูนย์ กาปากกา หกกับสี่บวกกันเป็นศูนย์ตัวเองเขียนถูกแล้วแล้วทำไมลงผิด ศูนย์แต้มศูนย์ แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มห้า แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้า อ่ะจะเหลืออีกช่องหนึ่ง แต้มหกเพื่อนจะไปเขียนเพิ่มอีกช่องหนึ่งนั้นเพื่อนนะไปเขียนเพิ่มอีก เขียนอย่างนี้ถ้าชอบหลักร้อยตัวไหนก็เอาไปนั้นเพื่อนนะ ชอบหลักน้อยเอาตัวไหนเอาไป ชอบหลักหน่วยตัวไหนเออชอบหลักสิบตัวไหนหลักร้อยตัวไหนที่มันจะเข้า มาเป็นหลักร้อยของเราตัวไหนที่จะมาเป็นหลักสิบของเราเพื่อนเอาไป นี่คือเขียน ตามแต้มนั้นเพื่อนนะผมเขียนตามแต้ม ผมมาหลักร้อยมาเขียน ตัวไหนที่จะไปเข้าหลักสิบเราไหมเพื่อน ตัวไหนที่จะไปเข้าหลักสิบเราไหมเพื่อนก็ไปดู ว่าเขาเคยเข้ามาเนี่ยงวดต่อไปเขาจะเข้าไหม ผมมาหลักร้อยมาตั้งเสร็จแล้วก็ สี่อะไรได้ศูนย์ก็เอาหกมาใส่ ได้ศูนย์ ห้าอะไรได้ศูนย์ก็เอาห้ามาใส่เจ็ดอะไรได้ศูนย์ก็เอาสามมาใส่แปดอะไรได้ศูนย์เอาสองมาใส่ เก้าอะไรได้ศูนย์ก็เอาหนึ่งมาใส่ หนึ่งอะไรได้ หนึ่งอะไรได้ได้ศูนย์ก็เอาเก้ามาใส่อันนี้เขียนตามแต้มแบบนี้ เพื่อนก็ดูเอา ผมเขียนสลับหลักนั่นเพื่อนนะ หลักร้อยสี่ ทั้งแถว หลักร้อยสอง อยู่ช่วงข้างล่างนี่ หลักร้อยหก อยู่ท้ายสุด หลักร้อยเจ็ด อยู่นี่ หลักร้อยแปดอยู่นี่ หลักร้อยเก้า อยู่นี่ หลักร้อยหนึ่งอยู่นี่ หลักร้อยห้า อยู่นี่ เขียนสลับหลักไป อ่ะ ลองดูนะเพื่อนนะเผื่องวดต่อไปมันเดินต่อถ้าเดินต่อก็อาจจะดีนะเพื่อนนะ แต่ไม่ไม่ไม่ได้ว่ามันมันที่ผ่านมาเขาเข้ามาหลายงวดแล้วต่อไปเขาจะเข้าไหมผมก็ไม่รู้นะเพื่อนนะ เกิดว่าหลักร้อยเข้า แต้มไม่เข้า เพื่อนก็ลองดูนะเพื่อนนะ ถ้าเกิดว่าแต้มเข้าหลักร้อยไม่เข้าเพราะหลักร้อยตัวสูตรเดียว เราไม่เอาหลักร้อยหลายสูตรมาโชว์นั้นเพื่อนนะแต่หลักร้อยเขาก็เดินยาว เดินมาสี่สิบสี่สิบแปดงวดแล้วแต่ว่าสูตรเดียวนี่ก็ ก็ยาว แต่เดินยาวกว่านี้ยังหลุดเลยเพื่อนแต่อันนี้มันเลขมันหลายตัวไอ้ที่มันหลุดเนี่ยคือ ดับหน่วยดับหน่วยล่างสี่ปีเลขตัวเดียว อ่ามันดับ ดับไม่อยู่ไปล่วงหาดใหญ่นั้นเพื่อนแต่นี่เลขแปดตัวนี่ ก็ไม่แน่นะเพื่อนนะเลขเก้าตัวก็หลุดนะเพื่อนนะ เลขเก้าตัวก็หลุด อันนี้แค่สูตรเดียวนะ ผมเห็นสำนักหนึ่งเขาเอาหลักสิบเขียนแปดตัวเท่ากันนั้นเพื่อนนะเขียนแปดตัวเท่ากันหลุดทั้งสองสูตรเลยนั้นเพื่อนนะ ผมไม่ได้ว่าสูตรมันจะเข้าคงกระพันนั้นเพื่อนนะ อ่า เพื่อนต้องเอาหลักร้อยและหลายตัวมาจับลองดูว่ามันจะมีหลักร้อยอยู่นี่ไหมสูตรหลักร้อยเดินต่อมันก็มา แต่แต้มเรามีหลายสูตร ก็หลายสูตรถ้ามาตัดกันไม่นี่ก็อาจจะไม่เข้านั้นเพื่อนนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชม มาติดตามนานเพื่อนนะ เลขล่างถ้าใครว่า นี่เดี๋ยวงวดนี้ผมจะให้ดูนะเพื่อนนะงวดนี้ผมจะให้ดูเลย เดี๋ยวคลิปถัดไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝาก ติดตามหวยไทยเขียนมือครับสวัสดีครับ